ญี่ปุ่นให้กำลังใจ บี จี บอลไทยสู้ต่อ อุระวะเซอร์ไพรส์เทกุระโมริหนึ่งเรื่อง พร้อมตั้งเป้าจะไปเป็นแชมป์เอเชียให้ได้ แต่ต้องผ่านชุนบุกให้ได้ก่อน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาเก็บตกควันหลงของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ที่ บี จี พ่ายแพ้กับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ เดี๋ยวมาคุยถึงเกมนี้กันแต่ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ อาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับ อาหารเสริมดีสตาร์เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของตาไม่สู้แสงนะครับ จอภาพประสาทตาเสื่อม หรือสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือดึก ดูฟุตบอลดึกแบบผมนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยดีสตาร์จะช่วยบำรุงเรื่องของสายตานะครับ สามารถรับประทานได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอน หรือเวลาที่สะดวกนะครับ โปรโมชั่นวันแม่ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ซื้อ หนึ่ง กล่อง หกร้อย บาท ซื้อ สอง กล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ โทรสอบถาม และสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด และทาง ไลน์ แอด พี เอ เอส หนึ่ง แปด หนึ่ง กล่องบรรจุ สามสิบ แคปซูล อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ มาเก็บตกควันหลงของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบ แปด ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับ ที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยต้องโคจรมาพบกับอุระวะเรดเดมอนนะครับ ซึ่งเป็นทีมเต็งของรอบนี้เลยนะครับ การไปแข่งขันที่ไซตามะสเตเดียมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายสำหรับคู่ต่อสู้ที่จะไปเจออุระวะเรดเดมอนนะครับ คือบรรยากาศในเกมนี้ผมขอเล่าก่อนนะครับว่าว่าเป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าคึกคักอย่างมากครับ แฟนบอลอุระวะเรดเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจทีมกันเยอะมากจริงๆนะครับ คุณเห็นได้ชัดการเชียร์เนี่ยบรรยากาศส่งผลให้แข้งอุระวะฮึกเหิมอย่างมาก และอุระวะปีนี้เนี่ยเขาต้องการเหมาแชมป์ฟุตบอลถ้วยที่เหลืออยู่ทุกรายการนะครับ และฟอร์มการเล่นของอุระวะในช่วงหลังเนี่ยโหดสุดๆนะครับ ยิงคู่ต่อสู้ หก เม็ด สี่ เม็ดบ้าง นัดล่าสุดก็ยิงยะโฮแบบขาดลอยเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ บี จี ปทุมมาสู้ในเกมนี้เนี่ยเขาเป็นรองอยู่แล้วครับ ทั้งเรื่องของคุณภาพผู้เล่น เรื่องของการมาแข่งขันที่ไซตามะสเตเดียมนะครับ ซึ่งซึ่งก่อนเกมทางฝั่ง บี จี ที่ผมมาเกาะติดเขาก็พยายามสู้อย่างเต็มที่แหละ ระวางเทคนิคต่างๆของเทกุระโมริ แต่พอลงไปในสนามจริงเนี่ยบรรยากาศมันก็แตกต่างนะครับ และปรากฏว่า บี จี ก็ต้านความแข็งแกร่งของอุระวะเรดเดมอนไม่ไหว แพ้ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ อย่างที่ทุกคนได้ดูว่าฟุตบอลไทยกับฟุตบอลเจลีกพูดตามตรงมาตรฐานยังห่างไกลกันพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความฟิตนะครับ นี่คือปัญหาของนักฟุตบอลไทยในช่วงหลังจริงๆนะครับ เรามักจะเล่นได้ไม่ครบ เก้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็อุระวะเนี่ยนักเตะญี่ปุ่นของเขาเนี่ย นี่ขนาดไม่ใช่ระดับท็อปของญี่ปุ่นแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะความฟิตเขาเกิน เก้าสิบ นาทีนะครับเขาวิ่งใส่แล้วก็นักเตะไทยของเราเนี่ยช่วงหลังก็เริ่มหมดแล้วมาเจอบรรยากาศเจอทักษะฟุตบอลอันนี้สำคัญเลยทักษะฟุตบอลตั้งแต่อุระวะนี่บอลพุ่งขึ้นหน้าอย่างเดียวบอลไม่มีถอยหลังนะครับแต่ฟุตบอลไทยของเราเนี่ยยังมีจังหวะถอยหลังบ่อยนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับเป็นมาตรฐานที่คนรู้อยู่แล้วนะครับว่าสู้ยากจริงๆแล้วก็แพ้ไปสี่ต่อศูนย์ก็ต้องกลับไปพัฒนาและปรับปรุงกันต่อไปส่วนอุระวะเรดไดมอนด์ก็จะเข้าไปชิงในรอบรองนะครับชนะจะเข้าชิงเจอกับทางฝั่งของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะซึ่งหลังจบเกมเนี่ยมีบรรยากาศที่น่าประทับใจอยู่หนึ่งเรื่องนะครับเป็นจังหวะที่นักเตะ บี จี ปทุมเนี่ยเดินไปขอบคุณแฟนบอลอุระวะเรดไดมอนด์ซึ่งแฟนบอลทั้งสนามไซตามะสเตเดียมก็ต่างปรบมือให้กับ บี จี ปทุมนะครับให้แบบ ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยสู้เต็มที่และถึงแม้จะแพ้แบบขาดลอยแต่แฟนบอลก็ปรบมือส่งกำลังใจให้กับนักเตะ บี จี ให้สู้ต่อนะครับพวกเขายังคงไปได้ครับในฟุตบอลไทยลีกแล้วก็กลับมาได้ใหม่ในฟุตบอลเอเชียก็เป็นภาพที่โอเคเลยนะครับผมอยู่ในสนามก็รู้สึกประทับใจแล้วก็สื่อญี่ปุ่นแล้วก็แฟนบอลญี่ปุ่นก็ ต่างให้กำลังใจ บี จี ปทุมต่างให้กำลังใจฟุตบอลไทยนะครับคือการที่ญี่ปุ่นหรือทีมอุระวะเนี่ยชนะ บี จี ขาดลอยสี่ต่อศูนย์เนี่ยก็แสดงเห็นนะครับว่าว่าถ้าฟุตบอลไทยอยากจะไปสู้กับเอเชียเนี่ยเราต้องพัฒนาทั้งระบบเลยนะครับไม่ใช่แค่สโมสรพัฒนานะเยาวชนทีมชาติต้องพัฒนาความฟิตต้องถึงเรี่ยวแรงต้องได้ยิงประตูต้องคมทักษะบอลต้องดีอันนี้ทำให้เราตาสว่างขึ้นเลยนะครับว่าจะสู้กับเอเชียตอนนี้ผมพูดตามตรงว่ามีนักเตะไทยไม่กี่คนที่จะสู้ได้เอาที่ บี จี ในวันนี้ก็เห็นเนี่ยมีพี่ตังสารัตที่พอจะสู้ได้พี่มุ้ยเจริญศิลป์หรือจากทีมอื่นๆมีพี่เจจากฟอนตาเล่ที่สู้ได้พี่อุ้มธีรทรน้องเช็คสุประโชคนะครับมีน้อยจริงๆสำหรับ ขุมกำลังของไทยที่จะไปสู้กับเอเชียเราต้องสร้างขึ้นมาเยอะๆนะครับจากเกมนี้ก็เป็นตัวชี้วัดและหลังจากเกมนะครับเทกุระโมริพูดหลายอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับเกมนี้เขาบอกว่าวันนี้ บี จี ก็เตรียมทีมมาอย่างเต็มที่ ช่วงแรกนี่ถือว่าโชคดีได้ วี อาร์ ช่วยสองครั้งแต่เขาก็บอกว่าลูกทีมทำเต็มที่แล้วพวกคุณทำได้อย่างเต็มที่การเตรียมตัวมาแข่งที่นี่แน่นอนยากแล้วก็เจอที่สนามไซตามะนักเตะอาจจะไม่ถนัดด้วยแต่ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ไม่ดีพอที่จะเป็นประตู เทกุบอกเลยนะครับจะเอานำสิ่งที่ผิดพลาดเรื่องการเคลื่อนที่ของผู้เล่นไทยที่ยังแตกต่างจากเจลีกมาพัฒนาต่ออันนี้สำคัญเลยเรื่องของ timing ฟุตบอลและต้องเอาประสบการณ์ในครั้งนี้ไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้สู้กับ ระดับเอเชียให้ได้นะครับ ครั้งนี้เป็นบริษัทของ บี จี ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ได้ข้อมูลกลับไปพัฒนาหวังว่าครั้งหน้ากลับมา บี จี จะดีขึ้นต่อกว่าเก่านะครับอันนี้เป็นคำพูดของเทกุระโมรินอกจากนี้เนี่ยทางฝั่งอุระวะเรดไดมอนด์และญี่ปุ่นรวมถึงริคาโดเนี่ยเซอร์ไพรส์ บี จี หนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องนี้เนี่ย บี จี เห็นได้ชัดครับในเกมที่เจอกับทางฝั่งของอุระวะเนี่ย บี จี ไม่ได้เล่นเกมรับนะมาเปิดเกมสู้ตั้งแต่ต้นเกมเลยซึ่งญี่ปุ่นค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าโอ้โห บี จี กล้าเปิดเกมสู้เพราะว่ามันเข้าทางอุระวะครับ คือมาเปิดเกมสู้แบบนี้เนี่ยโอ้โหตัดหลังลายบอล transition อุระวะมาเต็มซึ่งอันนี้ผมเซอร์ไพรส์เทกุอย่างหนึ่งก่อนเกมเนี่ยผมคิดว่า บี จี จะเล่นแบบตื้อเล่นแบบเอ้ยไม่เสียประตูไว้ก่อนแล้วไปลุ้นยิงจุดโทษแต่ไม่เทกุเหมือนจะมั่นใจในขุมกำลังนะไปเปิดเกมแรกซึ่งต้องยอมรับว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ของเทกุอีกอย่างหนึ่งว่าว่าขุมกำลังจะไปเปิดแรกกับทีมเจลีกเนี่ยมันยากจริงแล้วมันก็ส่งผลให้ได้ชัดนะครับจนครึ่งหลังเนี่ยเทกุเริ่มจะจะคิดได้เหมือนกันปรับเล่นหลังสามเล่นเกมรับแบบเต็มที่ก็ดูดีขึ้นหน่อยทำให้โดนเพียงแค่สี่ลูกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นเซอร์ไพรส์อย่างมากนะครับแล้วก็เป็นเป็นการบ้านที่ทำให้เทกุระโมริต้องกลับไปแก้ไขอย่างชัดเจนจริงๆนะครับโดยรวมแล้วเป็นเกมที่บรรยากาศสนุกได้มาทำข่าวอยู่ข้างสนามก็โอเคนะครับแต่มาตรฐานฟุตบอลไทยยังต้องปรับปรุงและพัฒนากันต่อไปนักเตะหลายๆคนที่เราคาดว่าจะเล่นฟุตบอลเจลีกได้เนี่ยเกมนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่ายังไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้พอมาเจอเกมบีบเร็วเกม บรรยากาศ รุมเร้าแบบเนี้ยหลายคนก็ยังตื่นสนามนะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับไปพัฒนาอย่างชัดเจนจริงๆนะครับขณะที่ในส่วนอุระวะเรดไดมอนด์ริคาโดโรดริเกสนะครับเขาก็อวยพรให้ บี จี กลับไปพัฒนาและกลับมาได้ใหม่ในฟุตบอลเอเชียขณะที่เป้าหมายของอุระวะเรดไดมอนด์ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหลังจากนี้เขาตั้งเป้าที่จะเป็นแชมป์นะครับซึ่งเจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายแต่ริคาโดเองก็มั่นใจเพราะว่า อุระวะเรดไดมอนด์ในตอนนี้ ถือว่าเป็นทีมที่เกมรุกโหดสุดเบอร์ต้นๆของเจลีกนะครับสามนัดหลังสุดยิงเป็นสิบกว่าลูกอะแล้วก็คุณก็เห็นว่าเดวิดโมเบิร์กกำลังมายูสเกะมัตสึโอะกองหน้าโคอิซุมิเซกิเนะอาคิโมโตะอิโตะเคนอิวาโอะพวกเนี้ยคือกำลังเข้าฝักนะครับผมบอกเลยอุระวะทีมที่จะเจอในเจลีกหลังจากเนี้ยพวกเขาน่าจะน่าจะเก็บได้แล้วหวังที่จะลุ้นจบหนึ่งในสี่ได้เลยอุระวะไปเสียได้อย่างเดียวครับคือช่วงต้นฤดูกาลเขาไปหลุดยาวพอไปหลุดยาวกลับมาไม่ทันและมารินอสกับฟอนเตเล่เขาฉีกไปไกลแล้วจะกลับมาก็เนี่ยเขาเลยหวังกับบอลถ้วยฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรายการอื่นๆเป็นหลักก็รอดูว่าอุระวะจะไปได้ไกลแค่ไหนก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดีครับเป็นพันธมิตรเมืองทองด้วยก็เล่นสนุกนะอุระวะเรดไดมอนด์นักเตะแข็งแกร่งเลยก็ดูกันนะครับผ่าน บี จี จะไปถึงแชมป์ได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเขาก็ยังคงเป็นทีมเต็งแต่การเจอกับทีมชุนบุกเนี่ยไม่ใช่งานง่ายทีมญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางทีมจากเคลีกนะดูโกเบสิครับแพ้ชุนบุกแล้วโกเบน่าโดนมากกว่าสามด้วยเอาจริงๆนั่งดูอยู่นะครับโกเบโดนสื่อญี่ปุ่นวิจารณ์หนักอย่างมากเลยเล่นที่ญี่ปุ่นแต่แพ้เกาหลี เขาก็รับไม่ค่อยได้เขาก็มาคาดหวังกับอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยว่าจะไปได้ไกลที่สุดนะครับอ่ะก็รอติดตามแล้วกันส่วน บี จี ปทุมเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ที่ญี่ปุ่นฝึกซ้อมต่ออีกประมาณสองวันแล้วจะกลับไปเล่นฟุตบอลไทยลีกพอ บี จี กลับไปเล่นฟุตบอลไทยลีกผมเชื่อว่าเขายังคงแข็งแกร่งนะครับเพราะฟุตบอลไทยลีกมาตรฐานกับไทยกับเจลีกเนี่ยยังต่างกันไงอ่ะก็รอดูนะครับให้กำลังใจ บี จี นักฟุตบอลไทยกันต่อไปให้เขาพัฒนาและกลับมาสู้กับระดับเอเชียให้ได้หวังว่าสักวันจะสู้ได้แล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยก็มาเก็บตกควันหลงต่างๆที่ผมได้มาสัมผัสบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่ดีอย่างมากได้ประสบการณ์ได้ได้เปิดโลกกว้างใหม่ๆนะครับอ่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับดีสตาร์สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับตาไม่สู้แสงตาพร่ามัวมองไม่ชัด หรือจอภาพประสาทตาเสื่อมหรือคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือเยอะๆแล้วก็ดูบอลดึกๆหรืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยดีสตาร์ที่เป็นบำรุงวิตามินเนี่ยช่วยได้นะครับอุดหนุนกันได้นะครับตอนนี้เขาสามารถรับประทานได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นวันแม่ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ซื้อหนึ่งกล่องหกร้อยบาทซื้อสองกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งกล่องจัดส่งฟรีทั่วประเทศโทรสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทางไลน์แอด พี เอ เอส หนึ่ง แปด หนึ่งกล่องบรรจุสามสิบแคปซูลอย่าลืมอุดหนุนกันได้นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ